ฉันตายดีกว่าอยู่ จิตตัวเนี้ยมันพาไปเกิด เกิดเป็นสิ่งเนี้ยคนก็จะเห็น เห็นเป็นผีห้อยตองแตงโดดตึกเอาขึ้นมาอะไรบ้างพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่จิตมันพาไป โลกหลังความตายตายแล้วไม่มีใครรู้ ตายแล้วไม่มีใครเห็นแต่กฎของจักรวาลหมายถึงว่าเมื่อเราดับกายรูปเนี่ยเราต้องทิ้งเอาไว้ แต่อีกสี่ตัวเนี่ยมันจะค่อยๆดับ ค่อยๆสลาย ขันธ์ห้าเนี่ยรูปเนี่ยดับอยู่แล้วล่ะรูปดับเลยทิ้งไว้บนโลก เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้ตัวนี้ยังออกจะเหลือบ้างอาจจะหลงเหลืออยู่ในสภาวะของจิตบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตายแล้วไปตามจิตที่ยึดมั่นถือมั่น บางครั้งเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความโลภก็จะต้องไปเกิดในภพภูมิของความโลภ บางคนเนี่ยยึดติดในความหลงโมหะพาไปอย่างเช่นกรณีฆ่าตัวตายเนี่ยหลงผิดเห็นผิดเป็นชอบ อันนี้น่ากลัว ก็จะต้องฆ่าตัวตายคือพยายามหาทางออกในในสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้อง ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเนี่ยคือความถูกต้องแล้วฉันตายดีกว่าอยู่ จิตตัวเนี้ยมันพาไปเกิดเกิดเป็นสิ่งเนี้ยคนก็จะเห็น เห็นเป็นผีห้อยตองแตงโดดตึกเอาขึ้นมาอะไรบ้างพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่จิตมันพาไป บางคนจิตเนี่ยจิตสุดท้ายเนี่ยรู้ตัว เห็นเสียงพระสวด เคยสร้างบุญสร้างกุศลถวายพระเคยใส่บาตรก็จะไปเกิดในสุคติภูมิ แต่มนุษย์เนี่ยมันยังก้ำกึ่งนะครับมันไม่ใช่ว่า ทุกขติภูมิและสุคติภูมิมันจะมีทั้งสุขและทุกข์อยู่ในตัวเดียวกัน คำว่ามนุษย์เนี่ยคนโบราณจึงขอไง ขอให้ไปเกิดในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและสุดท้ายก็นิพพานสมบัติ มันขึ้นอยู่กับว่าเขายึดติดสถานที่แห่งนั้นไหม จริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ที่มีผีสถิตเนี่ยขอใช้คำว่าผีแล้วกัน นะครับผีสถิตอยู่เนี่ยมันอยู่ที่เขายึดติดไหมบางคนยึดติดอยู่กับบ้านก็ยังต้องอยู่กับบ้านเนี่ยเพราะจิตของเขาต้องการกลับบ้านต้องการรอรถต้องการรอคนมาช่วย แต่มันไม่ได้อยู่ตลอดนะพออยู่สักพักเสร็จปุ๊บเนี่ย สัจธรรมมันก็ปรากฏมันก็ต้องไปตามแรงเวรแรงกรรมของเขา ในกรณีที่มีพิธีกรรม ในการซื้อทางโปรยเหรียญทางนำพระไปสวดถอนนำพระไป ไปเรียกไปเชิญขึ้นมา นั่นคือการสื่อให้เขารู้สติว่าตายแล้วนะ ควรที่จะละควรที่จะวางเพราะทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกฎของเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ทุกขังอนิจจังอนัตตา โดยใช้บุญเป็นตัวเชื่อมเพราะบุญเป็นของดีบุญเป็นของสบายบุญเป็นของเย็นนะครับบุญมีประโยชน์กับทุกภพทุกภูมิบุญคือความสุข แล้วทำไมต้องโปรยทาน นะซื้อทางให้กับสัมภเวสีหรือเปล่านั่นคือความเชื่อ นั่นคือการปรุงแต่ง บุญของการมงคลก็โปรยทานงานบวชงานกฐินงานพระป่าแห่รอบวัดโปรยเหรียญโปรยทานเพื่อให้คนได้เอาปัจจัยเงินทองไปใช้ให้ได้เกิดประโยชน์ เศษสตางค์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะงานมงคลหรืออวมงคลก็แล้วแต่ขอทานข้างทางเขาเก็บได้สิบบาทยี่สิบบาทเก็บเหรียญเล็กเหรียญน้อยเขาไปซื้อข้าวกินได้ นั่นคือการสละชี้ให้เห็นว่าเงินทองตายไปเอาไปไม่ได้ แล้วไปเก็บเงินเนี่ยที่เขาโปรยทางกันข้างทางกันเนี่ย เจ้าของเขาจะมาตามไปไหมไม่เกี่ยวครับผมการทานให้ทานเนี่ยนะครับคือการสละแล้วและเกิดอานุภาพเกิดอานิสงส์เงินตัวนี้เขาเอาไปใช้จ่ายมันเรื่องของเขาแล้วตรงนี้เกิดอานิสงส์ขึ้นมาให้กับผู้ตาย คำโบราณเขาบอกว่าสามวันเจ็ดวันสี่สิบเก้าวันในเรื่องของการกลับมาของคนตายไปแล้ว แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้ววิญญาณเนี่ยเอาส่วนใหญ่นะเอาส่วนใหญ่ จะไม่ได้กลับมา จะไม่ได้ปรากฏให้เห็นอย่างบ่อยครั้งส่วนมากเลยคือเอ๊ะทำไม ปู่ฉันไปแล้วเนี่ยไม่มาหาฉันบ้างเลยไม่กลับมาบ้างเลยถ้าบางคนไปเจอหมอดูหรือไปเจอใครบางคนก็อ๋อเขาติดอยู่นะเขาโดนกักขังเจ้าที่เจ้าทางไม่ให้เข้าบ้างหรือว่าโดนเขาเอาไปทำโดนเขาไปใช้อะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย พอตายแล้วเนี่ย เขาสูญสิ้นสลายนะครับทิ้งกายสังขารไว้บนโลกเขาไปตามขันไปตามสิ่งที่เขายึดติด ขันธ์ห้าพาไปกรรมบุพกรรมพาไป นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามสถิติถ้าเขายังมีความยึดติดอยู่ มันปรากฏตัวได้ สองวันสามวันห้าวันแต่สูงสุดเนี่ยเขาถึงมีคำว่า วิญญาณจะรู้ตัวเนี่ยสี่สิบเก้าวันนั่นคือเขาทำสถิติเอาไว้แต่ในโลกของความจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเขารู้ว่าเขาตายแล้วพบสภาพมันไฟบังคับ ไปตามแรงเวรแรงกรรม ไปตามภพสภาพที่เขาจะต้องไปมันฝืนไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นครับ อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสีย การสูญเสียชีวิตของคนที่เรารักไปการสูญเสียคนที่มีความสำคัญกับตัวเราไปแน่นอนครับทุกคนล้วนแล้วแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะยื้อกันไว้ตราบนานเท่านานก็ไม่สามารถยื้อได้ ถ้าเราไปยิ่งไขว่คว้ามันก็ยิ่งทรมานคนอยู่การสูญเสียไปเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็จะต้องจากกันไป ตามวัฏฏะสงสารนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป